นะครับขึ้นที่จังหวัดลำปางแห่งนี้นะครับ ก็มีความ ดีใจนะครับที่ อยากเห็นจังหวัดลำปางเรานะครับ มีกิจกรรมนะครับ
การบริหาร ส่วนจังหวัดลำปาง นายกสมาคมกีฬาจังหวัดลำปาง ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญจังหวัดลำปาง คณะทำงานสื่อมวลชนและนักกีฬา
นายกสมาคมซูโม่จังหวัดลำปางนะครับในการท่องเที่ยว การกีฬาลำปางนะครับท่านรองผู้อำนวยการดี สำคัญนะครับ และผู้เข้าร่วมแถลงข่าว
เยาวชนและประชาชน ครั้งที่ 6 ครับ ก็ จะได้เป็นการเผยแพร่ภาพลักษณ์
ก็จะเป็นที่ประทับใจของนักกีฬาที่ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันอาจจะ
ในการโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางขอขอบคุณสมาคมกีฬา ซูโม่แห่งประเทศไทย และก็ประธานและประชาชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2568 ว่าเลือกอัสสัมชัญลำปางเป็นสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนะครับ
ค่ะในส่วนบรรยากาศนะคะของนักแข่งขันซูโม่นะคะของประเทศเลยก็เรียกว่าคนภาคของนักเรียนนั้น